สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อนะครับใน เดือนกันยายนตั้งแต่วันที่5กันยายนถึงวันที่15กันยายนวันที่15กันยายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อกันทุกคนครับที่แอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศี เป็น EP ที่2นะครับในเรื่องของดาวพฤหัสบดีย้ายราศีจากราศีมิถุนภพเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนลาภะในราศีกรกฎเนี่ยแล้วก็กระทบกับดาวมฤตยูและเสาร์กับราหูนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเลยสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันและลัคนากันจุดกำเนิดทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีเราพูดไปแล้วใน EP ที่แล้วนะครับ EP แรกดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมิถุนในเรือนกัมมะเข้าสู่กรกฎเรือนลาภะวันที่2ตุลาคม2568นะครับถึงวันที่23ธันวาคม2568นะครับ2เดือนครึ่งที่อยู่ในราศีกรกฎนะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับดาว พฤหัสบดี ถึงดาวดวงอื่นบ้างจะเป็นยังไงทีนี้ดูอย่างนี้ครับไทม์ไลน์ อันดับแรกดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนแล้วโคจรถอยหลังไปที่ราศีกุมถูกไหมครับส่วนดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎดังนั้นเนี่ยดาวพวกเนี้ยจะเริ่มทำมุมกันต่างจากเดิมละนะครับ ตอนแรกตอนที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนกับดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุนเนี่ยครับเขาจะเป็นตำแหน่งของการเบียดเบียนกันเรียกว่าเบียนกันอันนี้หมายถึงอดีตนะครับพอดาวเสาร์โคจรถอยหลังไปที่ราศีกุมแล้วในประมาณปลายเดือน สิงหานะครับก็ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้ใช่ไหมยังไม่ย้ายมาเนี่ยก็จะหมายถึง1 2 3 4 5ก็หมายถึงตรีโกณก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ทำลายเบียดเบียนกันมากจนเกินไปนะครับหมายความว่ามันมีผลด้านดีและด้านเสียนะครับแต่พอดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าเข้ามาในราศีกรกฎโอเคจบไม่ถึงกันละถือว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยไม่ขัดแย้งกันแล้วดังนั้นคนราศีกันจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับหมายถึงว่าในช่วงเวลาอันสั้นนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้มฤตยูในตำแหน่งนี้ดาวเสาร์ราหูในตำแหน่งนี้ถือว่าดีมากๆแล้วอันนี้หมายถึงเฉพาะดาวรายปีนะครับไม่เกี่ยวกับดาวรายเดือนนะไม่ได้พยากรณ์รายเดือนนะครับพยากรณ์ดาวปีนะครับแต่มันอาจจะไม่ถึงปีเพราะดาวหลายๆดวงมันโคจรเช่นดาวเสาร์โคจรไปถอยหลังไปที่ราศีกุมเนี่ยแค่4เดือนครึ่งส่วนดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งกรกฎแค่2เดือนครึ่งแต่เอาเป็นว่าดาวเสาร์โคจรถอยหลังไปครั้งเนี้ยถือว่าดี4เดือนครึ่งเลยคนกันเนี่ยครับลัคนากันราศีกันเนี่ยโชคดีปลอดโปร่งไปแบบ เฮือกใหญ่ๆเลยครับคือ4เดือนครึ่งค่อนข้างโอเคเนาะไม่นานเกินไปแต่ก็ไม่ช้าเกินไป ไม่ได้ เกิดปัญหาเท่าไหร่แล้วนะครับคนกันจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะดี 100% นะเพราะว่าไม่มีจังหวะที่ดี 100% จำไว้นะครับแม้กระทั่งหาฤกษ์ก็จะไม่มีดี 100% เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าในดวงชะตาของเราดาวมันก็เคลื่อนไปของมันเรื่อยๆอ่ะไม่มีจังหวะไหนที่ดีที่สุดขนาดเขาตั้งดวงเมืองกันนะครับเขาก็หาจังหวะที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่มีแต่เขาหาได้จังหวะที่เอาเป็นว่าคือเวลาการหาฤกษ์นะครับ ผมก็เคยศึกษามาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงกับขั้น ให้ฤกษ์ได้แต่หมายถึงเคยศึกษาอยู่บ้าง การให้ฤกษ์เนี่ยการดูฤกษ์เนี่ยครับอาจารย์ท่านบอกว่าให้เราเลือกแค่เรื่องเดียวเราอยากคือหมายถึงว่าแยกเป็นเรื่องๆไปเช่นเราจะสอบ เราก็ต้องหาฤกษ์ไม่ เอาใหม่เราจะเอาขึ้นบ้านใหม่ ขอไปครับ เบื่อกับอาการป่วยของตัวเองจริงๆ โอเค ทีนี้ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ดาวพฤหัสบดี คืออย่างนี้ เราพูดถึงว่า ไม่มีช่วงจังหวะที่ดีที่สุดการหาฤกษ์เนาะ อาจจะไม่เกี่ยวกับการหาฤกษ์แต่ขอพูดนิดนึง สั้นๆการหาฤกษ์เนี่ยหมายถึงให้หาเรื่องที่ เราจะใช้เรื่องเดียวหาทีละเรื่องหาทีละฤกษ์หมายถึงว่าเราจะขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมครับเมื่อกี้พูดถึงว่าเราจะขึ้นบ้านใหม่ เราหาฤกษ์เนี่ยเฉพาะแค่ดีเรื่องของการอยู่อาศัยในบ้าน นะครับหมายถึงว่าการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้แต่ไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักไม่เกี่ยวนะครับอะไรแบบนี้เนาะหรือความสัมพันธ์คนในบ้านอันนี้จะต้องดีอันนี้ก็คืออาจจะบวกได้แค่เรื่อง2เรื่องแต่จะมากกว่านั้นไม่ได้คือหมายถึงว่า อาจารย์ท่านกำลังบอกว่าไม่มีฤกษ์ครอบจักรวาลคำว่าฤกษ์ครอบจักรวาลหมายถึงดีทุกเรื่องอ่ะการงานการเงินความรักการอยู่ อาศัยในบ้านอะไรเงี้ยแบบไม่มีปัญหาเลยสักเรื่องมันไม่มีครับไม่มีเรื่องไหนที่ดีที่สุด 100% ไม่มีแต่ว่าเราต้องหาดีเป็นเรื่องเรื่องไปหรือเรียกว่า case by case ไปนะครับแต่บางทีอาจจะดี2เรื่องได้นะครับอะไรแบบนี้ก็ยังพอได้เพราะว่ามันก็อาจจะทำมุมกันดีในเรื่องนั้นพอดีนั้นก็จะดีได้2เรื่องอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ให้ดีทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูในเรือนสุภาก็ถือว่าไม่เลวมาอยู่ในเรือนมรณะไม่ดีอยู่ในเรือนกรรมะก็ไม่ดีแต่อยู่ในเรือนสุภาค่อนข้างดีเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวอนาคตพออยู่ในเรือนสุภาก็แปลว่าอนาคตพอดีดังนั้นจึงหมายถึงอยู่ในตำแหน่งของการที่ดีนะครับไม่เสียนะ หมายถึงว่าต้องไม่มีดาวในราศีพฤษภดาวมฤตยูในตำแหน่งนี้จะดีที่สุดนะครับ ทีนี้ดาวเสาร์ราหูในเรือนอริเนี่ย ตามจริงมันไม่ได้ดีนะเสาร์ราหูในเรือนอริเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่มันควรจะอยู่ในเรือน พันธุเรือนคือเสาราหูอะ อยู่ตรงไหนมันก็ดีหมดนั่นแหละเพราะมันได้คู่มิตรใหญ่แต่มันไม่ดีที่สุดพูดง่ายๆเพราะมันตกอริเนาะมันก็จะได้เรื่องเสียๆหน่อยเรื่องดีในเสียๆนะครับ เช่นอาจจะได้กู้ผ่อนนะครับได้หมายถึงว่าใครไปขอเงินกู้ก็ได้ใครจะผ่อนนู่นผ่อนนี่ก็ดีนะครับอะไรลักษณะเนี้ยเพราะว่ามันดีในเรื่องเสียไง หมายถึงว่าใครทำงานเกี่ยวข้องกับการปัญหาการแก้ไขการช่วยเหลือ อันเนี้ยจะดีงานบริการนะครับคนราศีกันเนี่ยมักจะทำงานบริการเยอะนะครับคำว่างานบริการหมายความว่าเป็นงานที่ ต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร เอาตัวเองไปรองรับ เช่น อาชีพที่เป็น แอร์อย่างเงี้ยครับเป็นอาชีพที่หมายถึงการรับจ้างทั่วไปนะครับหมายถึงอาชีพที่ รับแก้ปัญหาแก้จัดการให้คนอื่นก็เช่นทำบัญชีอย่างเงี้ยครับ นักมันทำบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามหรือคนที่ ทำภาษีอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะดีนะครับสอนพิเศษอย่างเงี้ยก็ดีหมายถึงสอนพิเศษเด็กนะครับก็ดี ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือการปัญหาการแก้ปัญหาอาชีพบริการนะครับอันนี้จะดีทั้งหมดการซ่อมบำรุงทั้งหลายก็ดีครับภาพเป็นอริเนาะก็หมายถึงพวกอะไรพวกโทรศัพท์มือถือพวก ขายเคสขายอะไรแบบเนี้ยเคสมือถือ พวกเนี้ยก็ได้ครับ คืออะไรที่มันเป็นแบบ แก้ปัญหาอันนี้จะดีหมดเลยนะครับติดฟิล์มมือถืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็ได้ แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าทำอาชีพไหนมันจะรวยไม่ใช่ว่าทำอาชีพติดฟิล์มแค่ติดฟิล์มอย่างเดียวมันไม่รวยหรอกครับเพราะว่ากว่าเขาจะมาติดเนาะติดทีเดียวเขาอยู่นานเลยอะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องขายเคสด้วยหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงขายโทรศัพท์บ้างบางรุ่นนะครับอย่างขาย iPhone ไปเลยอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าเงินทุนก็ต้องสูงเนาะเพราะว่า iPhone เนาะก็เอาเป็นว่า ก็ไปหากันเองอันนี้ผมขอไม่แนะนำตรงนี้แค่แนะแนวให้ฟังเฉยๆแต่ไม่แนะนำนะครับ การแนะนำเนี่ยมันต้องไปดูดวงส่วนตัวก่อนผมไม่สามารถบอกใครได้ 100% ว่าจะต้องทำอย่างนู้นจะต้องทำอย่างนี้แต่มีหลายคนชอบมาคอมเมนต์ข้างล่างถามผมว่าอันนู้นทำได้ไหมอาจารย์อย่างนี้จะเป็นยังไงอันนู้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นคือผมอยากจะบอกว่า มันตอบแบบภาพรวมแบบนี้ไม่ได้หรอกครับอันนี้เป็นแค่การแนะแนวแนะนำแบบส่วนใหญ่ ส่วนรวมแต่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าคุณต้องทำแบบนี้จริงๆเพราะบางทีดาวร้ายขัดกับดวงชะตาคุณก็มีดังนั้นทำไม่ได้ก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าต้องดูดวงบุคคลเป็นเคส by เคสไม่ใช่ว่า จะต้องทำเหมือนกันหมดไม่ใช่ถ้าทำเหมือนกันหมดงั้นรวยก็รวยเหมือนกันหมดจนก็จนเหมือนกันหมดสิถูกไหมครับแล้วทุนแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแล้วมันจะทำได้ยังไงถูกป่ะครับอย่างเช่นบอกให้ขาย iPhone กันทุกคนอย่างเงี้ยแล้วคนราศีกันย์ลัคนากันไม่ได้หมายถึงจะรวยกันทุกคนนี่ถูกป่ะครับคนที่จะขาย iPhone ได้ก็ต้องรวยเพราะไม่งั้นจะเอาเงินไหนมาลงทุนล่ะถูกป่ะดังนั้นเนี่ยมาซื้อเครื่องอ่ะเครื่องละตั้งหลายหมื่นดังนั้นเนี่ย ก็เอาเป็นว่าไม่แนะนำใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับแต่ให้ทุกคนเนี่ยรู้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อสนใจก็ค่อยมาถามดูดวงส่วนตัวเอามีค่าครูเนาะอ่ะทีนี้ พระหัสบดีในตำแหน่งลาภะดีมากๆและจะโดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เอาไปว่าเน้นความรักความสัมพันธ์แล้วกันนะการเรื่องหุ้นส่วน ปัตตนิไปสู่เดือนลาภะเนี่ยวันที่2ตุลาคม68ถึง23ธันวาคม68เนี่ย ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดเราพูดไปแล้วนะใน EP แรกเนี่ยก็คือหมายความว่าจะได้คู่ที่ดีมากลาภะคือเนื้อคู่ ส่วนแต่อย่ายึดติดเนื้อคู่นะครับคำว่าเนื้อคู่ไม่ได้ดีเสมอไปไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคู่ที่ดีนะครับคู่ที่ดีของคนเราเนี่ยคือคู่แท้ครับไม่ใช่เนื้อคู่นะจำไว้นะครับคู่แท้กับเนื้อคู่ไม่เหมือนกันคู่แท้หมายถึงคู่ที่เหมาะสมแต่คู่เนื้อคู่ คือหมายถึงมันเป็นเศษกรรมในชาติที่แล้วที่เราต้องได้มาเจอกันคือชาติที่แล้วเราทำบุญทำกรรมร่วมกันมาถูกไหมครับแล้วเราก็ทำบุญทำกรรมของแต่ละคนเนี่ยมาอีกด้วยก็มาส่งเสริมให้เกิดมาชาตินี้ว่าเราเป็นคนแบบไหนมีพื้นเพมายังไงมีความ มั่งมีได้แค่ไหนนะครับเราก็จะมีการติดตัวมาลักษณะหนึ่งและก็ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมาแต่มันเป็นเศษกรรมหมายถึงว่าชาติที่แล้วมันจบไปแล้วแต่ชาตินี้เรามาเริ่มต้นในชาตินี้ใหม่ เราเริ่มต้นทุกอย่างใหม่การทำงานการเรียนรู้ นิสัยพฤติกรรมทุกอย่างเราเอาจาก ภพนี้ชาตินี้เขาว่าภพนี้ชาตินี้คือชีวิตนี้ของเราอะนะครับตั้งแต่เกิดยันตุยอะครับเนี่ยคือเขาเรียกว่าภพนี้ชาตินี้ภพนี้ชาตินี้เราเริ่มก่อร่างสร้างตัวมาใหม่แล้วแต่มันมีเศษกรรมที่เหลือจากชาติที่แล้วอะเขาเรียกว่าห่างกรรม <laughs> คือพูดเขาเรียกแปลในทาง Google เขาเรียกว่าห่างกรรมแต่ตามจริงเรียกว่าเศษกรรมนะครับเศษกรรมในชาติที่แล้วอ่ะมันส่งผลมาในชาตินี้ แล้วเราไปทำเวรทำกรรมกันมานะแบบไหนก็ไม่รู้บางทีเนื้อคู่เป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะครับคำว่าเนื้อคู่อ่ะมันเป็นบุพเพที่หมายถึงต้องมาเจอกันมันเป็นกรรมร่วมกันที่ต้องมาเจอกันนะครับแต่ มันไม่ได้แปลว่าจะเป็นกรรมดีเสมอไปดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปยึดติดกับเนื้อคู่ในชาติที่แล้วเท่าไหร่เพราะมันจบไปแล้วแต่มันโอเคมันอาจจะทำให้เราได้โอกาสหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ในชาตินี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราพึงใจในชาตินี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเลือกเนื้อคู่เสมอไปนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเนื้อคู่ก็บอกแล้วว่าต้องมาภายใน2เดือนครึ่งนี้ในตำแหน่งนี้ก่อนอันนี้คือแค่รอบแรกนะครับเดี๋ยวจะมีรอบ2กลับมาในรอบ กลางปีหน้าอีกครั้งหนึ่งยาวๆนะครับค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ยังไม่ตอนนี้มันแค่สั้นๆก่อนใครเจอในช่วงนี้ถือว่าดีแต่ เราก็ต้องคบหาดูกันไปก่อนไม่ใช่ว่าตอนแรกดีแต่ตอนหลังออกลายเข้าใจป่ะครับ แต่ส่วนมากค่อนข้างดีนะเพราะมาจังหวะที่ถูกต้องนะครับถือว่าถูกต้องมากๆดีมากๆคู่จะเป็นคนที่มีวุฒิอาถามดูลักษณะของคู่นะครับดูดีๆว่าคนนี้คือใช่หรือเปล่าคือคนคนนี้จะเป็นคนที่มีการเรียนการศึกษาสูงครับ อย่างน้อยจะต้องจบปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเป็นด็อกเตอร์ไปเลย2คือเขาจะต้องมีเป็นคนคุณธรรมสูงนะครับหมายถึงอยู่ในความเป็นกรอบเป็นระเบียบในความเป็นกฎเกณฑ์กฎหมายแล้วก็ หมายถึงศีลธรรมด้วยเขาจะคือพูดง่ายๆว่า คู่แท้ของเราคือคนที่มีศีลเสมอกันครับ ศีลเสมอกันจาคะเสมอกันหมายถึงว่าต้องเป็นคนมีศีลระดับเดียวกันไม่ใช่ว่าคนนึงชอบเข้าวัดคนนึงไม่ชอบเข้าวัดอีกคนนึงชอบเข้าวัดอีกคนนึงชอบแต่ทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่แมทกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลือกสิ่งที่ถูกใจคือหลายคนเนี่ย คือมันพูดยากนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนก็ตัดง่ายง่ายซะจนเกินไปอย่างเช่นหมอดูบอกว่าคนเนี้ย มีปัญหานู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่กันหรือไม่ดียังไงก็ไม่ได้บอกนะแค่บอกว่า มีคำพยากรณ์ออกไปในทางร้ายหน่อยนะบางคนก็ตัดโอเคไม่เอาแล้วจบแต่บางคนคือตัดง่ายเกินไปแต่บางคนก็แบบ เหมือนกับเราไม่สามารถไปบอกให้ใครเลิกกันได้นะครับที่แบบว่า เขาไม่ได้ดีอย่างนู้นไม่ได้ดีอย่างนี้เช่นสมมติว่า ชวนให้เขาอะไปทำบุญร่วมกัน เขาไม่ชอบไปอาจารย์เขาไม่ชอบเข้าวัดเขาไม่ทำบุญ หนูชวนเขาไปแล้วเขาไม่ทำ คราวนี้จะจบยังไงล่ะ หมอดูจะพูดยังไงดี จะบอกว่าโอ้มันไม่ใช่คู่กันแล้วล่ะ เราก็ไม่กล้าพูดนะครับดังนั้นเนี่ยนี่แหละคือความว่าศีลเสมอกันคือหมายถึงว่าขนาด แต่ไม่ได้หมายถึงว่า ชวนครั้งเดียวแล้วเขาไม่ไปแล้วหมายถึงว่าเขาไม่ดีนะไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าบางทีก็อาจจะ มีธุระหรือเปล่าหรือเขายังไม่พร้อมอะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเขาไปไม่ได้อย่างผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเข้าวัดจริงๆครับแต่ไม่ได้บอกว่าไปไม่ได้แต่หมายถึงว่าเอาไว้ให้จังหวะเหมาะสมอ่ะเราก็ไปได้แต่หมายถึงว่าแค่ไม่ชอบไปและไม่ชอบเข้าเฉยแต่ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ในเรื่องของความ เขาเรียกว่า คำสอนอะไรแบบนี้เราโอเคนะเราได้เราดีเราทำตามเราปฏิบัติตาม คือเราไม่ค่อยละเมิดศีลนะแต่ว่า ถ้าจะให้เราไปวัดเราอะไรเงี้ยเราก็คือผมเป็นคนไม่ชอบกฎเกณฑ์มากนะครับ วัดมันมีกฎเกณฑ์เนาะต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น โดยเฉพาะเจอพระแต่ถ้าเป็นวัดที่แบบไม่มีพระโอเคได้ อันนี้มันก็จะแบบฟรีสไตล์เนาะมันคือความไม่กดดันนะครับคือผมไม่ชอบอย่างเช่นผมไม่ชอบเดินทางไม่ชอบนั่งรถไม่ชอบนั่งเครื่องบินอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามาถึงเดินทางระยะไกลแล้วแบบต้องนั่งรถนานๆต้องนั่งเครื่องนั่งอะไรเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างผมไม่ชอบเพราะไม่ชอบที่แคบอย่างเงี้ยผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นกรอบเป็นระเบียบ มากเกินไปไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้แต่ไม่ชอบคำว่าไม่ชอบเฉยแต่ว่าทำได้แต่แค่ไม่ชอบอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยไม่ชอบเข้าวัดก็แค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ว่าเราละเลยศีลธรรมอะไรใดๆเนาะอันนี้ก็ต้อง ดูอะไรลึกๆนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าชวนเขาไปแล้วไม่ไปแค่บอกครั้งเดียว มันก็ไม่ถือว่าไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่อยากทำอันนี้คือไม่ใช่แล้วล่ะนะครับอันนี้ก็พิจารณากันดีๆเนาะเอาเป็นว่าคุณจะได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่จะมาเกื้อผลประโยชน์แก่คุณเพราะว่าเป็นลาภะลาภะหมายถึงการงอกเงยดังนั้นเรามีเขาในชีวิตเราจะงอกเงยความงอกงามนะครับงอกงามและงอกเงยก็จะป่ะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีอยู่ในจังหวะที่ดีมากๆดังนั้นเนี่ยใครที่มีคู่ใน2เดือนครึ่งนี้ถือว่าโชคดีมากๆแต่คุณจะมีปัญหาภายหลังคุณต้องจับมือผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้หลังจากที่ดาวเสาร์โคจร ถอย <coughs> เดินหน้าครับจากถอยหลังมาแล้วเนี่ยแล้วเดินหน้าเข้าไปในช่วงวาเลนไทน์เป็นต้นไปอย่าไปคาดหวังกับวาเลนไทน์เท่าไหร่ครับเพราะวาเลนไทน์มันเป็นแค่วันวันเดียว มันไม่ได้ตัดสินว่าความรักเราจะดีหรือเราจะแย่ไม่ต้องไปเน้นที่วันวาเลนไทน์แต่เน้นทุกวันให้มีความสุขให้ได้ก็พอแล้วอย่าไปเน้นแค่ความสุขแค่วันเดียวเนาะประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ